แสนกว่า
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มพามาเบิ่งงัวไอ้ลูกผสมบราห์มันนะ พ่อมันตัวใดฮู้บ่ได้ยิน
โอ้ ลูกวัวตัวใหญ่
อ๋อ ลูกวัวบราห์มันนะครับ บราห์มันแดงนะครับ เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันแดงเลือดร้อยที่ทับแท้มานะครับผม พอ 2 ปียังนี่ ยังตัวเนาะ
ยัง ยัง ยัง
โอ้ กระดูกใหญ่มากครับ
ประมาณ 16 เดือน
กระดูกใหญ่มากครับตัวนี้ครับ
ดูกใหญ่น่ะ
บ่มีตำหนิดอกตัวเนาะ
บ่ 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 บ่
หัวนมจักเต้า สี่เต้าบ่
สี่เต้า
นี่ครับ
ถ้าหกเต้าก็บ่เอาดอก
ลักษณะหน้างามนะครับ โบดเข้มนะครับ โบดเข้ม
ยาวดี
กระดูกใหญ่ยาวนะครับ
เออ กระดูกใหญ่ นั่นใหญ่ดี
ครับ
โบด โบดอยู่ตรงนี้
นี่ครับ กระดูกใหญ่ ลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาว กระดูกใหญ่นะครับ
เออ มันบ่นั่นว่า คุณเจ้าของก็นั่นลูก
นะครับ สูงได้ ผู้หางยางงามเลยวะ ผู้หางเป็นพวงงาม สละสลวยนะครับ สละสลวยนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เปิดราคาไว้ 77,000 บาทนะครับ 77,000 บาท งามนะครับ อายุประมาณปีหนึ่งหรือปีน้อยๆ เนี่ยนะครับ เพิ่นก็เปิดราคาไว้ 77,000 บาทนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทร 0854420610 นะครับ ครับ กระดูกใหญ่มากครับ งามนะครับ เป็นงัวที่งามนะครับ อ๋อ บ่มีคนจับให้ผมนะ เดี๋ยวผมจับให้ โอเค พ่อยืดสวยๆ ลูก ยืดสวยๆ มันมีคนจับนะครับ ถ้ามีคนจับนี่จะจับมากเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับผมหาจังหวะเขายืนเป็นธรรมชาติมาก่อนครับ เนี่ยครับ กระดูกใหญ่ดีวะ ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณ 145 ได้อยู่แล้วครับ คร่าวๆ
ขายไปสวนน้ำนี่แหละ
สูงได้เท่าไหร่
สูงจ้ะ สูงดี
140 ได้อยู่ดอกครับ 140 บ่ขาด เบิ่งคร่าวๆ นะครับ
ยาว
มันยาว มันโบดเข้มแล้วมันก็สูง กระดูกใหญ่ครับ เนี่ยครับ เนี่ย โอเคนะครับผม
ไปลูกมัน
งามนะครับ งาม กระดูกใหญ่ดีครับ
อันนี้
ตัวนี้จักบาทสันตัวนั้น
ตัวนี้คนละพัน แต่ว่าจีว่าซ้ำกันแล้ว 70,000 ซ้ำกันแล้วเนาะ
ตัวนี้ 70,000 ตัวนี้ 70,000 นะครับ แต่สีแดงเข้มนะครับ แต่หูมันสั้นนะครับ หูมันสั้น
เอาไปคู่ไป
อันนี้หูมันสั้นนะครับ หูมันสั้น
ยกคู่ไปโลด
เออ หูมันสั้นนะครับ ตัวนี้ 70,000 นะครับ ตัวนี้ 77,000 นะครับ ตัวนี้ 77,000 โอเคนะครับผม
เออ ลูก
เออ
ตัวนั้นบ่ค่อยเชื่องนะ เนี่ยครับ ตัวนี้งามนะครับ ตัวนี้งาม ครับ บั้นท้ายดี โคนหางใหญ่งามเนาะ
ดี งัวแม่ตัวนี้มันบด
นะครับ
บดติดกัน
โอเคนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรนะครับ 0854420610 นะครับ วันนี้ช่อง JK จากัวฟาร์มขอจบการนำเสนอครับ สวัสดีครับ